สวัสดีครับ ผมกะหล่ำขอบคุณพวกมึงมากที่ดูคลิปกูล่าสุดขอบคุณจริงๆโอเคแต่ถ้าพวกมึงดูคลิปกูล่าสุดแล้วอย่าลืม ติดตามด้วย ล่าสุดผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็ได้ไปคุยกับเพื่อนที่สยาม แล้วมันเป็นบทสนทนาที่โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมสนใจมาก ก็ผมขอสมมุติแล้วกันว่าเพื่อนผมมันชื่อไอ้แปดไอ้เลขแปดอะอะสมมุติว่ามันชื่อแปดแล้วกัน ในสายตาของผมเนี่ยมันเป็นคนที่ไม่มี hobby ไม่ได้มีกิจกรรมอะไรทำต่างๆนานาก็คือเป็นคนที่ผมอยากรู้ว่าเวลาว่างอ่ะคนประเภทเนี้ยแม่งทำอะไรวะคือมากสุดที่ผมคิดได้คือมันนั่งดู YouTube หรือนั่งดูซีรีส์อะไรแบบนี้แต่โดยส่วนตัวผมเนี่ยบางทีดูซีรีส์หรือดูหนังอะไรพวกเนี้ยแม่งก็หมดแล้วอะแบบแม่งไม่มีอะไรดูแล้วอะ คืออย่างผมก็มีตี Dota ตี แอล โอ แอล หรือว่าจะมีวาโลบ้างเป็นพักพาว ครั้งคราวพอนั่งลิ้นพันไปหมดเลยเพิ่มไม่รู้เรื่องไง ผมก็เลยถามมัน เฮ้ย ปกติมึงทำ hobby อะไรวะไอแปด แม่งก็บอกว่าอ่า hobby ของกูอะนะ คือการนอนอะ กูก็แบบเอ้า ตามหลักยังไงตอนกลางคืนมึงก็ต้องนอนแล้วมึงจะนอนทำไมเป็น hobby อีกนึกออกไหม กูก็เลยสงสัย มันก็เลยบอกผมว่า มึงลองคิดตามกูนะกูเนี่ยเคยอยากยิงปืนซึ่งการที่จะไปยิงปืนทีนึงเนี่ยมึงต้องจ่ายค่าอะไรบ้างค่าสนามยิงปืนค่าปืนอ่ะค่าปืนอาจจะไม่ต้องจ่ายก็ได้เพราะว่าบางสนามเขาก็มีให้เช่าค่ากระสุน แต่ถ้ากูนอนเนี่ยกูสามารถฝันและกูสามารถไปยิงปืนในฝันได้ กูก็แบบ โหมึงมาจากหนังเรื่องไหนเนี่ย ซึ่งมันอ่ะบอกว่ามันอ่ะสามารถทำอะไรพวกนี้ได้จริงๆเช่นวันหนึ่งเนี่ยมันอยากจะไป Star Wars อยากไปฟันดาบชงเช้งมันก็ นอนเลยแล้วก็เลือกเลยว่านะวันนี้จะไป Star Wars คือแม่งคือแบบแม่งเล่นเกมที่เหนือกูเล่น Dota อีกอะคือแม่งเหมือนแบบ Sword Art Online ที่แบบแม่งเลือกเกมอะแล้วแบบอ่าแน่วันนี้จะเล่นอะไรดีวันนี้ธีมนี้แล้วกันอะไรอย่างนี้ แล้วผมก็คิดว่ามันคงทำเป็นแบบว่าฝันที่สามารถแบบสร้างภาคต่อได้หรือมันทำความฝันซ้อนความฝันที่อยู่ในความฝันอีกทีได้ด้วยมึงงงไหมกูก็งงเหมือนกันแต่กูคิดว่ามันทำได้พวกคุณทุกคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าสมมติเรารู้สึกตัวในความฝันเนี่ยเราสามารถเสกสิ่งใดก็ได้หรือทำอะไรก็ได้ในความฝันอะอืม แล้วผมเนี่ยก็ยังเคยเกิดเหตุการณ์ที่ฝันเรื่องคล้ายๆเดิมแบบห้าหกวันติดกันเลยอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยคิดว่ามันอาจจะเกิดจากการหมกมุ่นของเราที่เหมือนตอนที่เพื่อนผมทำอะไรพวกเนี้ยมันก็บอกว่าเนี่ยก่อนนอนนะมึงก็จินตนาการถึงเรื่องพวกนั้นแล้วก็คิดคิดคิดทบทวนอะไรอย่างนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยมึงก็ฝันอย่างนั้นเพราะผมก็ถามเพื่อนผมนะว่ามันทำยังไง พอถึงบ้านปุ๊บ ผมก็เลยกลับมาหาข้อมูล เพราะมันเป็นอะไรที่ดูวิทยาศาสตร์แล้วก็ดูน่าสนใจมาก แล้วพอ search ไป search มาเนี่ย ผมก็เลยได้รู้ว่าสิ่งเนี้ยเรียกว่า lucid dream กูก็เลยกดเข้าไปอ่านแล้วกูก็ว้าวกับมันมากๆ เพราะว่ามันสามารถทำได้จริง แล้วก็สามารถควบคุมได้จริงๆ แล้วมันยังสามารถฝึกฝนได้อีกด้วย <coughs> ดังนั้นนะครับ วันนี้ผมผู้เชี่ยวชาญกระหล่ำเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน lucid dream ที่ผมใช้เวลานั่งอ่าน หาข้อมูลมาทั้งหมดประมาณ สอง อาทิตย์ บวกๆแล้วกันนะ ผมจะมาเล่าให้ฟังว่า how to do lucid dream เนี่ยมันต้องทำยังไงบ้าง ซึ่งแน่นอนว่าข้อมูลต่างๆนั้นเดี๋ยวผมจะให้อ้างอิงไว้ข้างล่าง ดังนั้นถ้าอยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปหาได้เลย เพราะหลายๆอย่างของ lucid dream นั้น มันมีหลายสำนักมากในการที่ต้องทำแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น วันนี้ผมมาเล่าไม่หมด อ้าว เฮ้ย มึงนอนแล้วเหรอ ยังไม่ได้บอกเลยว่าทำยังไงเนี่ย step แรก ผมขอถามพวกคุณก่อน ว่าพวกคุณน่ะจำความฝันได้ไหม บางคนก็อาจจะตอบว่าจำได้ บางคนก็อาจจะตอบว่า เอ้ยจำไม่ได้นะ แต่ในคนที่ตอบว่าจำได้เนี่ย ผมก็มั่นใจว่าพวกคุณน่ะจำได้ไม่ครบ ถึงคุณจะแบบแถนู่นแถนี่ แต่จริงๆอ่ะคุณจำได้ไม่ครบแน่ๆ ดังนั้นเนี่ยไปเตรียมกระดาษมาครับ อะไรก็ได้จะ iPad จะอะไรก็ได้ที่เขียนได้ เอาอันนี้ได้ไหม นั่นแหละมึงจะเอากระดาษชำระก็ได้ แล้วแต่มึงเถอะ ขอแค่มันเขียนได้ก็พอ อ่ะ เราเอามาจดความฝันของเรา เพื่อช่วยให้สมองเนี่ยกระตุ้นความจำด้านความฝันได้ดีขึ้น เพราะปกติแล้วอ่ะทุกคนอ่ะมักจะลืมความฝันอยู่แล้ว ดังนั้นเราเลยต้องจดลงอะไรพวกนี้ เช่น เมื่อคืนผมฝันว่าแจ็คเป็นคาวบอย ออกไปช่วยเจ้าหญิงบนหอคอย แจ็คช่วยด้วย แจ็คช่วยด้วย ช่วยอะไรอ่ะ มึงไม่ดูแลตัวเองวะ ผมก็จะจดอะไรพวกนี้ใส่ไว้ในกระดาษ มันจะได้ช่วยกระตุ้นสมองของผมให้จำความฝันได้ดีขึ้น step ต่อมาเนี่ย มึงต้องแยกให้ออกระหว่างความจริงกับความฝัน หรือว่าเขารักมึง หรือว่าเขาไม่รักมึงหยอกหยอกหยอก ไม่งั้นเนี่ย มึงจะแยกไม่ออกเลยว่าอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง หรือว่าอยู่ในโลกแห่งความฝัน โดยวิธีการง่ายๆที่เขาทำกันก็คือ เอามือเนี่ยมาบีบจมูก ขออนุญาตวาดจมูกแป๊บปกติไม่เคยมีจมูกเลย อ่ะ ถ้าสมมุติว่าหายใจได้เนี่ยทั้งที่บีบจมูกเนี่ย แสดงว่าเราอยู่ในโลกแห่งความฝัน แต่ถ้าหายใจไม่ได้เนี่ย ก็คือเราอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนั่นแหละ หรือว่าแก๊กง่ายๆ ที่เขาเล่นกันก็คือหยิก ถ้าสมมติว่าหยิกแขนแล้วเจ็บ ก็แสดงว่าเราอ่ะอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ถ้าหยิกแล้วเราไม่ตื่นจากความฝัน โอ้ไม่เจ็บ นั่นแหละเราอยู่ในความฝัน อ้าว กูปิดจมูกนานไป วิญญาณออกจากร่างเลย เอ้ย ไอเอ็กซ์มึงมายัดกลับเข้าไปดิ ต่อมาเนี่ยต้องสร้างสภาพแวดล้อมในการนอน มันก็จะเหมือนกับที่เพื่อนกูทำเลยก็คือก่อนนอนเนี่ยคิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ตั้งจิตถึงมันหรืออะไรอย่างนี้ หรือว่าก่อนนอนก็เราสมมุติว่าเราอยากไปดินแดนแห่ง Star Wars เราก็เปิดเพลงเลยอ่ะหยิบ iPad มาเปิด ตืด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 โอเคเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเคหรือถ้ามึงอยากได้ธีมอินเดียมึงก็เปิดเพลงประมาณนี้ มึงอาจจะไปโผล่ในฉากหนังต่างๆในอินเดียก็เป็นได้เช่นมึงหยิบกล้วยมายิงนู่นนี่นั่นนู่นเลย แล้วก็อย่าลืมว่ามึงอ่ะไม่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ปกติกับที่มึงนอนปกติใช่ไหมดังนั้นน่ะตอนนอนอ่ะมึงต้องอารมณ์เหมือนคนที่หายใจเข้าพุทหายใจออกโทแบบพุทโธอะไรเงี้ยตอนนอนมึงก็ต้องตั้งสมาธิมากๆกับแบบว่าสมมุติว่าอย่าง Star Wars ก็เป็นหายใจเข้า Star หายใจออก War แล้วก็ทำอย่างนั้นไปอ่ะคือมันจะช่วยให้มึงอ่ะกล่อมนอนได้แล้วก็มีสมาธิมากขึ้นวิธีต่อมาเนี่ยคือ wake back to bed ก็คือบังคับให้ตัวเองอ่ะตื่นมาตอนกลางคืน เรามาคุยกันก่อนว่าทำไมต้องตื่นตอนกลางคืน การนอนของคนเราเนี่ยมันแบ่งเป็นสาม stage stage แรกก็คือหลับแบบไม่ลึกอ่ะหลับแบบ light sleep อ่ะก็คือเหมือนเรากึ่งหลับกึ่งตื่นยังไม่หลับจริงๆอะไรแบบนี้ stage ต่อมาก็คือ deep sleep ก็คือหลับลึกแล้วเวลาใครมาปลุกนี่ก็เริ่มปลุกยากแล้วไม่สนใจ และ stage ที่สามคือ อาร์ อี เอ็ม อาร์ อี เอ็ม เนี่ยคือ stage ที่เราเริ่มฝันเริ่มเกิดความฝันขึ้น ซึ่ง อาร์ อี เอ็ม อ่ะมันย่อมาจาก Rapid Eye Movement Sleep ก็คือในช่วงระหว่างที่เราอยู่ในช่วง อาร์ อี เอ็ม เนี่ย สมองเราเนี่ยจะทำงานแล้วสมมุติว่าใต้เปลือกตาเราเนี่ยนะ ลูกตาเราเนี่ยมันจะขยับแบบรัวๆแบบซ้ายขวาซ้ายขวาตลอดเวลา ช่วงเนี้ยจะเป็นช่วงที่เกิดความฝันมากที่สุดเลย โดยสาม stage เนี้ยมันก็จะทำวนไปเรื่อยๆทั้งคืนทั้งคืนทั้งคืน ทีนี้การที่เราตื่นมาตอนกลางคืนเนี่ยมันจะช่วยให้เราอ่ะเกิดช่วง อาร์ อี เอ็ม อ่ะได้มากขึ้น พวกมึงเลยอาจจะเคยเกิดว่ามึงหลับปุ๊บแล้วมึงตื่นมาตอนกลางคืนใช่ไหมแล้วมึงหลับอีกครั้งนึงมึงสามารถฝันต่อได้มันก็เกิดจากว่ามึงมีโอกาสที่ อาร์ อี เอ็ม ได้มากขึ้น โดยมันมีกฎบอกไว้เลยว่าให้มึงอ่ะนอนประมาณห้าชั่วโมงแล้วค่อยตื่น แล้วก็เก็บความรู้เล็กๆน้อยๆตอนที่เราตื่นอ่ะพวกมึงเคยตื่นแล้วแบบงัวเงียป่ะ คือการตื่นแล้วงัวเงียคือมึงอยู่ในช่วง deep sleep กับ อาร์ อี เอ็ม แต่ถ้ามึงปลุกหรือตื่นในช่วงที่เป็น light sleep อ่ะ มึงก็จะตื่นแล้วก็สามารถทำนู่นทำนี่ได้ไวอะไรอย่างนี้ มึงก็เลยอาจจะเคยได้ยินพวกเรื่องของ power nap ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้มันสามารถทำได้ก็คือมึงตื่นในช่วง light sleep นี่แหละมึงก็เลยสามารถทำงานต่อได้อย่างสบายโดยที่ไม่ได้เกิดความงัวเงียอะไรอย่างนี้หรือการอ่านหนังสือก่อนสอบเนี่ยมึงอาจจะได้ยินทฤษฎีว่านอนให้ครบรอบครบรอบก็คือนอนชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่งอย่างนี้อะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่าลืมเคล็ดลับนี่คือเคล็ดลับเลยนะก็คือมึงต้องนอนบ่อยๆเพราะว่ายิ่งมึงนอนบ่อยเนี่ยมึงก็ยังมีโอกาสทำ lucid dream ได้มากขึ้น เหรียญเนี่ยมันมีสองด้านนะดังนั้นการทำ lucid dream เนี่ยมันก็มีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ร้ายด้านที่ดีก็คือเราได้ควบคุมความฝันจินตนาการล้ำเลิศหรือว่าผลงานต่างๆที่ดังๆเนี่ยก็มีเกิดมาจาก lucid dream เยอะแยะมากมาย ที่เห็นชัดๆก็อาจจะเป็น Inception อะไรประมาณนี้แต่ในด้านของความร้ายเนี่ยมันก็คือ การที่มึงไปตะลอนท่องเที่ยวในความฝันเนะแม่งมึงตื่นขึ้นมามึงอาจจะยังรู้สึกเหนื่อย คือมึงตื่นมามึงไม่ได้งัวเงียแหละแต่แต่มึงก็ยังเหนื่อยอ่ะเพราะว่าโหตอนกลางคืนกูไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างโอ้โคตรเหนื่อยเลยอะไรประมาณนี้ดังนั้นน่ะ lucid dream เนี่ยมันมีทั้งด้านที่ดีและด้านที่ร้าย แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่ผมจะพูดนะก็คือความฝันเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ lucid dream อย่างเดียวมันมี recurrent dream มันมีฝันร้ายซึ่งในแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่เหมือนกันอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าผมอะฝันเรื่องเดิมๆแบบหลายๆวันติดกันอะมันคือ recurrent dream recurrent dream เนี่ยมันอารมณ์เหมือนแบบว่ามันจะสะท้อนกับปัญหาในชีวิตจริงที่ตัวเรานั้นยังหาทางออกไม่ได้ซึ่งมันจะหายไปเองตอนที่เราแก้ไขปัญหาหรือคลี่คลายปัญหานั้นได้ ถ้ามีใครอยากเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยก็สามารถเพิ่มเติมอ่ะได้ในคอมเมนต์เลยนะบางอย่างเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เพราะอย่างที่บอกข้างต้นว่าผมใช้เวลาศึกษามันอ่ะไม่ได้นานมากหรือว่าใครเนี่ยมีความสนใจด้าน lucid dream เนี่ยเดี๋ยวผมจะติดลิงก์ต่างๆนานาที่ผมใช้อ้างอิงหาข้อมูลอ่ะไว้ให้ข้างล่างนะอย่าลืมกดติดตามล่ะโอเค ยังไงเราเดี๋ยวเราไปทำ lucid dream พร้อมกันเลยกันเอาสาม สอง หนึ่งเฮ้ย